วันที่ 2 พฤศจิกายน 2554 ครอบครัวเลี่ยงน้ำที่เดินทางไปเยี่ยมญาติที่ระยอง ก็ย้อนกลับเข้ามาในกรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่ง
ใช้เกียร์ต่ำนะแม่ถ้าวิ่งนะ
เพื่อที่จะสังเกตการสถานการณ์ของน้ำ
ใช้เกียร์สอง เอาไม่เข้า
บนถนนเส้นที่
แม่ขับรถอยู่อะ
จะไปสู่สำนักงานเขต สายไหม
มันเข้าไปได้ยังไงมันเข้าไม่ได้
เนื่องจาก สมาชิก คนหนึ่งของครอบครัว คือลูกคนโต จะต้องเข้ารับใช้ชาติ ด้วยการเป็นทหาร จะต้องเดินทางในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ใช้ความพยายาม ในการศึกษาเส้นทางว่าจะเข้าถึงสำนักงานเขต ในวันรุ่งขึ้นได้อย่างไร เป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้ว จึงย้อนกลับมาที่ บางนากิโล3ในซอย ข้างห้างเซ็นทรัลบางนา มีร้านอาหาร ไก่บ้านย่าง ลาบน้ำตก ชื่อร้านป๋านึก ครอบครัวนี้ จึงได้ใช้เวลา มื้อเย็น ด้วยกัน กับเมนู อีสาน
เฮ้ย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 
แต่ก็มีแขกไม่รับเชิญ เป็นแมลงตัวใหญ่ ซึ่งพลอยคิดว่าจะเป็นตัวต่อหรือเปล่า บินวนไปวนมา ทำให้เกิดความหวาดเสียว แก่สมาชิกครอบครัวทั้ง4คน ว่า จะต่อยเราเข้าหรือเปล่า หลังจากกินอาหารเสร็จ
เดี๋ยวสิ
ก็แอบบันทึกภาพ ร้านอาหารป๋านึก
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิต้อง
เอาไว้ ว่า เป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งใช้ได้ เข้าถึงที่พัก บ้านของอา สองหนุ่ม ได้โอกาสทันที
ดำก่อนแดงก่อน
มีการประลองฝีมือ สนุกเกอร์กันเล็กน้อยระหว่าง พี่กับน้อง โดยใช้เวทีของอาเป็นที่ประลอง
นี่จะโชว์กลาง งงอะดิงงอะดิ
สองพี่น้องเฮฮากันก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้น พี่คนโต จะต้อง ไปอยู่ต่างจังหวัด ชั่วระยะหนึ่ง วันที่ 3 พฤศจิกายน 2554 เราได้รับความ สงเคราะห์ จาก ประชาชน ผู้มีใจเมตตา ที่ผ่านมาทางนั้นพอดี ได้อาศัยรถปิกอัพยกสูง นั่งจากใต้ทางด่วนสุขาภิบาล 5 มุ่งหน้าเข้าสู่สำนักงานเขตสายไหม ฝ่ากระแสน้ำ ในระดับความสูง เกือบถึงเอวของผู้ใหญ่
ไปเปิดให้น้องดู
เกือบจะคิดว่า นั่งเรือไปสำนักงานเขต เพราะว่า ริมถนนนั้น มีทั้งแพ ยาง เรือ ที่หน้าสำนักงานเขตสายไหมในวันนั้น ดูดีมากจริงๆ เมื่อมีน้ำ อยู่เต็มถนนด้านหน้า สังเกตคู่หนุ่มสาวที่เดินลาก แพ อยู่ข้างหน้าในระดับความลึก เกือบถึงหัวเข่า ที่หน้าสำนักงานเขตเองก็มีกระสอบทราย ลายล้อมอยู่ ตรงถนน มีเนิน ที่ ประกอบไปด้วยหินคลุกกรวด เพื่อกันไม่ให้น้ำทะลักเข้ามาในด้านในของ สำนักงาน เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ สำหรับผู้คน ที่ได้ไปสำนักงานเขตในวันนั้น รวมทั้ง ผู้อพยพ ที่มาจากชุมชนต่างๆในเขตสายไหม ซึ่งมาพักอยู่ที่สำนักงานเขตนั้นด้วยประมาณ 200 กว่าคนเท่าที่ได้ทราบข้อมูลมา เราต้องใช้เวลารอคอย รถที่จะมารับทหาร อยู่นานมาก เป็นชั่วโมง จาก 6 โมงเช้า เรารอรถ ที่จอดอยู่ที่เขตบางเขน ค่อยๆลัดน้ำ มุ่งหน้ามาสู่สำนักงานเขตสายไหมเพื่อจะรับ กลุ่มทหารใหม่อีกชุดหนึ่ง ที่มารอขึ้นรถที่นี่
ไอ้ที่พี่จอนเขาเอาไปงัดบ้านน่ะมันอยู่ในห้อง
ในที่สุด หลังจากคอยเป็นเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมง รถทหารก็มารับ กลุ่มทหารใหม่ จากสำนักงานเขตสายไหม ที่ขึ้นรถไปพร้อมกัน จากเขตนี้ 10 คน เราได้ทราบมาก่อนหน้าว่า ผลัดนี้ จะถูกส่งไปที่จังหวัดเพชรบุรี เราจึงออกไปยืนส่ง ทหารใหม่ ลูกชายคนโต ที่หน้าสำนักงานเขต
โอ้ยรถทหารต้องถอยหลังออกมาเว้ย
พอส่งทหารใหม่เสร็จ เราก็ได้อาศัยรถของผู้ปกครองทหารใหม่อีกท่านหนึ่ง เป็นรถจี๊ปที่ยกสูง นั่งย้อนกลับ ไปสู่
เมียก็ปรับเงินเดือนได้ 5,400 นะ
ถนนที่เราจอดรถไว้
อาหารเกณฑ์เบี้ยเลี้ยงอีกต่างหาก
นั่นก็คือ ทางด่วนสุขาภิบาล 5
ไม่ได้ไปรับใช้ชาติฟรีๆได้เงินเดือนด้วย 9,400เบี้ยเลี้ยงอีกต่างหาก
รถที่ผ่านไปนั้น มีแพ ตามหลังไปด้วยนะครับ
เบี้ยเลี้ยงอย่างน้อยวันละ200-300ประมาณนั้นแหละ
ระดับน้ำสูง เกือบถึงหัวเข่า
ก็ยังดีนะ
รถคันไหนวิ่งเร็วหน่อย คลื่นจะแรงมาก
ก็ร่วมหมื่นนั่นแหละต่อเดือนน่ะ
ต้องใช้ความอดทน เพราะว่ารถวิ่งได้ช้า และต้องอดกลั้นเมื่อมีคลื่นใหญ่ๆเช่นนี้ เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ คลื่นบนถนน เรือยาง แพยาง เรือเหล็ก เรือไม้
สู้ไหวเพราะว่า สวนน้ำเราก็ยังยิ้มให้กันอยู่นะ
ลอยอยู่บนถนน คงจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยครั้งนักหรอก
เจอหนักก็ยังยิ้มได้อยู่ ไม่รู้จะร้องไห้ไปทำไมก็ได้แต่ร้องไห้ ยิ้มยังมีความสุข